รอบรั้วปีศาจแดงต่อเนื่องจากทิศทางข่าวของเมื่อวานที่ผ่านมาดูเหมือนว่าอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในชุดปีศาจแดงอาจพลิกผันไปในทิศทางที่เขาต้องอยู่ต่อไปไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามโดยประเด็นของอดีตกัปตันปีศาจแดงมีผลกระทบมาจากการที่ราฟาเอลวารานได้รับบาดเจ็บและดูทรงแล้วคาดว่าน่าจะใช้เวลาพักฟื้นร่างกายพอสมควรขณะที่ออปชั่นการย้ายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปนั้นตอนนี้ก็ติดขัดแค่เพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีเวลาเหลือพอไปหาเซนเตอร์คนอื่นมาทดแทนได้ทันตลาดปิดปัจจัยกระทบ2อย่างรวมกันเมื่อมองว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าสู่การมีโปรแกรมแข่งขันที่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะรายการบอลถ้วยต่างๆจะทยอยเข้ามาแทรกโปรแกรมพรีเมียร์ลีกแบบต่อเนื่องหลังจากนี้การเก็บแม็กไกวร์เอาไว้ก่อนในสถานะตัวสแตนบายจึงถูกมองว่าอย่างน้อยมันจะเป็นทางเลือกที่ดีต่อสโมสรในด้านการมีขุมกำลังหมุนเวียนกับเกมแข่งที่รออยู่มากมายเคสนี้รายงานของเจมี่แจ็คสันระบุว่าเป็นทางฝั่งของสโมสรเองที่แจ้งกับแม็กไกวร์ว่าเขาจะไม่ได้ย้ายออกไปในช่วงที่เหลือของตลาดหน้าร้อน 2023 นี้ยกเว้นว่าจะมีปัจจัยเสริมอื่นที่เข้ามาแล้วลงล็อกจนปฏิเสธไม่ได้จริงๆจึงอาจมีการพิจารณาใหม่ซึ่งหากนี่คือข่าวที่มีมูลความจริงเบื้องต้นก็เข้าใจสโมสรได้ไม่ยากครับเพราะเหตุผลก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าขายตอนนี้แล้วกระบวนการหาตัวแทนใหม่จะทำได้ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉะนั้นสู้เก็บไว้ก่อนแม้จะไม่ได้ใช้ประจำแต่เวลาขาดเหลืออะไรมองกลับมาเห็นแม็กไกวร์ก็ยังดีกว่าเพราะถึงผลงานช่วงหลังนี้จะไม่ถูกใจแต่ประสบการณ์ในเกมสำคัญก็ยังพอก้อมแก้มได้อยู่นั่นเองครับส่วนข่าวที่ออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางสอดรับกันเพราะระบุว่าเคสนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นฝ่ายที่ถอนตัวออกไปจากความต้องการของแม็กไกวร์เองซึ่งหลักๆแล้วทีมขุนค้อนได้พยายามติดต่อไปหาใหม่จริงแต่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ไฟเขียวให้เกิดการเจรจาดีลต่อส่วนลำดับความสำคัญหลักในเวลานี้ของปีศาจแดงอย่างที่เรารู้กันดีว่าดูจะมุ่งไปที่เรื่องของแบ็กซ้ายกันอย่างหนักหลังมีข่าวกับมาร์คูคูเรย่ามาร์กอสอลอนโซเซคิโอเลกิลอนต่อมาก็เพิ่มเติมด้วยเลโอนาร์โดสปินาโซล่านักเตะทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 ของโรม่าโดยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาร์คูคูเรย่านั้นทางนักข่าวต่างประเทศก็มีเอาไปถามความเห็นของมาริเซียโปเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินาก็ตอบประเด็นนี้ว่าผมไม่สามารถพูดอะไรกับประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องคาดเดาและข่าวลือที่แน่ๆคือเกมพรุ่งนี้เขาจะได้ลงสนามผู้เล่นของเราทุกคนล้วนอยู่ในแผนการทำงานและสโมสรก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรกับผมเกี่ยวกับประเด็นของเขาเหล่านี้มันคือสถานการณ์ระหว่างผู้เล่นกับสโมสรแม้พวกเขายังไม่ได้ลงสนามแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยู่ในแผนงานถือเป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนในแง่ว่ามาร์คูคูเรย่ายังอยู่ในสายตาของโปเชติโนแต่ตามความจริงเขาจะสัมภาษณ์แบบนี้ก็ไม่แปลกอะไรครับเพราะถ้าไม่คอขาดบาดตายกันจริงๆยังไงกุนซือก็พูดผ่านสื่อในแนวทางแบบนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วนั่นเองต่อมาในช่วงดึกเมื่อคืนนี้ก็มีรายงานยืนยันจากเดวิดออสตินระบุว่ายูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอไปที่เชลซีเพื่อดึงตัวมาร์คูคูเรย่าเบื้องต้นคือการขอยืมตัวซึ่งจุดนี้มีเพิ่มเติมจากลอรี่วิทเวลว่าทางเชลซีต้องการค่าเช่ายืมจำนวน7ล้านปอนด์ซึ่งค่อนข้างเป็นตัวเลขที่สูงและห่างจากตัวเลขที่โรมาโน่รายงานว่าปีศาจแดงพร้อมจ่ายค่าเช่าแค่2ล้านปอนด์เท่านั้นอยู่พอสมควรและนอกจากรายชื่อที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีในรายของนิโคลัส ทายาฟิโก ผู้เล่นแบ็กซ้ายวัย 30 ปีของโอลิมปิกลียงที่ถูกจับเข้ามาโยงใหญ่ในหน้าข่าวกับปีศาจแดงโดยจุดน่าสนใจที่สื่อหยิบมาเล่นกันคืออดีตของตายาฟิโก้เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาแล้วเมื่อครั้งอยู่ในชุดอาแจกเบื้องต้นข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามสอบถามสถานะต่างๆเกี่ยวกับผู้เล่นไปทางต้นสังกัดก่อนเท่านั้นซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเมื่อตลาดงวดใกล้เข้ามานั่นเองต่อมาช่วงราว4 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมารายงานของแจ็คทาวบอดเผยว่าตัวของนิโคลัสตายาฟิโก้พยายามช่วยผลักดันดีลให้เกิดขึ้นพูดง่ายๆว่าใจของตายาฟิโก้ก็อยากมาจอยงานกับเอริกเทนฮากในโรงละครแห่งความฝันอีกครั้งโดยแจ็คทาวบอดยังเผยว่านี่คือตัวเลือกที่กุนซือชาวดัตช์ชอบเป็นการส่วนตัวและมีการหารือเกี่ยวกับดีลในขั้นต้นอยู่ทว่าไม่น่าจะเป็นการซื้อขาดแต่เป็นแค่การเช่ายืมแก้ปัญหาระยะสั้นชั่วคราวก็เท่านั้นสอดรับกับรายงานของ TyC Sport ที่เผยว่ายูไนเต็ดกำลังผลักดันดีลยืมตัวตายาฟิโก้ให้เกิดขึ้นให้ได้ย้อนไปที่เคสของเลโอนาร์โด สปินาโซล่าทิศทางที่สื่อนำเสนอออกมาก็เป็นในแง่ของการสอบถามสถานะเบื้องต้นซึ่งสื่อฝั่งอิตาลีก็ตีแนวโน้มว่าโชเซ่ มูรินโญ่ไม่น่าจะปล่อยตัวให้กับยูไนเต็ดง่ายๆสักเท่าไหร่เช่นเดียวกับกรณีของเซคิโอ เลกิลอนตามรายงานของลอรี่วิทเวลเผยว่ายูไนเต็ดมีการติดต่อเพื่อขอยืมตัวระยะสั้นไปที่ต้นสังกัดนักเตะจริงๆทว่าปัญหาคือค่าเหนื่อยที่เลกิลอนรับอยู่นั้นค่อนข้างจะสูงพอสมควรซึ่งก็อาจจะมีทางออกให้คือการเบนเป้าไปลงที่ลุคโทมัสของเลสเตอร์ซิตี้ที่ท่าทีเปิดกว้างมากกว่าในการยินดีจะให้ยืมตัวแบบระยะสั้น 6 เดือนแต่ขณะเดียวกันช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มีรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมาร์คูคูเรย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ถึงตอนนี้จะยังไม่มีการปิดดีลกับสโมสรก็ตามรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เจรจากับแบ็กซ้ายรายอื่นอีกแล้วเพราะพวกเขาต้องการจะปิดดีลกับเชลซีให้เร็วที่สุดขณะที่ความคืบหน้าในส่วนของเป้าหมายตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางทิศทางในรอบวันชี้ไปที่ดีลปีแอร์เอมิลฮอยเบียตัวรับทีมชาติเดนมาร์กของท็อตแนมฮอสเปอร์รายงานของเทเลกราฟเล่นประเด็นเรื่องนี้ว่าทางสเปอร์มีแนวโน้มที่อยากจะลดตัวผู้เล่นแดนกลางในทีมลงจึงเป็นฝ่ายที่ยื่นเสนอตัวฮอยเบียมาให้กับทางยูไนเต็ดได้พิจารณาซึ่งคาดว่าตัวเลขที่พวกเขาต้องการคือ30 ล้านปอนด์ทว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าปีศาจแดงจะเดินดีลนี้จริงจังหรือไม่ส่วนเคสโซเฟียนอัมราบัตข้อมูลคือถูกฟิโอเรนติน่าตัดออกจากทีมไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่ลีกเกาโชเปิดรวมทั้งในการซ้อมก็อย่างที่เราเคยรายงานไว้นั่นคือไม่ได้อยู่ใน session หลักการซ้อมของสโมสรซึ่งค่อนข้างชัดเจนว่าโซเฟียนอัมราบัตตั้งใจย้ายทีมจริงและสโมสรต้นสังกัดก็พยายามจะปล่อยตัวออกจริงๆทว่าก็ยังไม่มีสัญญาณใดจากทางปีศาจแดงตอบกลับไปเคสนี้มีจุดที่น่าสนใจคือสื่อฝั่งอังกฤษเริ่มออกมาให้ข่าวในทำนองที่ว่ากระแสของสื่อฝั่งอิตาลีที่ระบุว่ายูไนเต็ดสนใจอัมราบัตและอัมราบัตบรรลุข้อตกลงส่วนตัวล่วงหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนั้นค่อนข้างจะเป็นรายงานข่าวที่เกินจริงซึ่งส่วนหนึ่งถูกระบุว่ามาจากการพยายามปั่นกระแสโดยมามูดเอลบูสตาติเอเย่นต์ส่วนตัวของอัมราบัตเองต่อเนื่องกับประเด็นเรื่องการลงตลาดหากองกลางอีกหนึ่งคนเข้ามาเบาภาระของคาเซมิโร่บทความของซีเวนเลลสตันตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจเอาไว้ว่าดูเหมือนนโยบายการทำงานของเอริกเทนฮากในส่วนตำแหน่งนี้น่าจะบกพร่องไปสักหน่อยสำหรับตลาดรอบนี้โดยเฉพาะจุดที่เลลสตันตั้งข้อสังเกตว่ามิดฟิลด์ในหน้าข่าวทุกคนทำไมจึงต้องมีประวัติเคยเชื่อมโยงกับเทนฮากในอดีตมาก่อนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอัมราบัตกาเฟนเบิร์ตและฮอยเบียพร้อมกับชี้ย้อนกลับไปที่ดีลใน2หน้าตลาดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่าก็ค่อนข้างจะเป็นไปในรูปแบบเดียวกันนั่นคือมักจิ้มเลือกไปที่คนคุ้นเคยมาก่อนจุดนี้ซีเว่นเลลสันวิเคราะห์ว่าอาจส่งผลกระทบในด้านกลยุทธ์การทำงานในตลาดเพราะดูเหมือนเป็นนโยบายที่ไม่ได้หวังผลระยะยาวมากสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นยังสะท้อนว่าทีมงานฝ่ายสรรหาของสโมสรอาจจะมีปัญหาในการสอบหาผู้เล่นนอกกระแสรวมถึงผู้เล่นที่ไม่เคยมีอะไรเชื่อมโยงกับเทนฮากมาก่อนหรือไม่ปิดท้ายซีเว่นเลลสตันแสดงความเห็นลงในบทความว่าส่วนตัวนั้นเขาเชื่อว่าฮอยเบียร์อาจไม่ใช่ดีลที่ตอบโจทย์เพราะแม้เกมรับจะอยู่ในระดับที่ดีแต่รอบด้านเช่นการผ่านบอลยาวการตั้งเกมการจ่ายบอลคือสิ่งที่ฮอยเบียร์ยังขาดและเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมอันเก้กุนซือใหม่ของสเปอร์จึงเลือกจะจับเขาเป็นตัวสำรองผู้ได้เข้าใจภาพโดยง่ายแล้วหลายคนมองว่าฮอยเบียร์เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในประเภทหนักเกมรับมากกว่าเกมรุกซึ่งมันไม่ใช่สเปคที่ยูไนเต็ดและแนวทางฟุตบอลที่เทนฮากต้องการนั้นตามหาแตกต่างจากในรายของโซเฟียนอัมราบัตที่เลลสตันเชื่อว่าเป็นดีลที่เหมาะสมจะเดินหน้าเต็มตัวมากกว่าเนื่องจากเป็นตัวกลางที่เข้าข่ายออาลาวเหมาะกับแนวทางฟุตบอลสมัยใหม่ก็จะปิดท้ายบทความว่าตลาดซื้อขายผู้เล่นของทีมไม่ควรตั้งอยู่บนนโยบายที่จำกัดแค่วงผู้เล่นซึ่งเคยมีความเชื่อมโยงกับเทนฮากอย่างเดียวเพราะมันน่าจะส่งผลถึงเรื่องคุณภาพผู้เล่นที่จะนำเข้ามาถือเป็นการจำกัดทางเลือกให้แคบและค่อนข้างประนีประนอมสเปคผู้เล่นเนื่องจากเอาแค่ที่เทนฮากสบายใจจะทำงานด้วยซะมากกว่าถือเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับและเชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงบางส่วนก็เคยมีคิดในประเด็นนี้อยู่บ้างว่าถ้ามันจะต้องเป็นผู้เล่นที่เคยมีประวัติโยงกับเทนฮากมาก่อนเท่านั้นถึงอยู่ในหน้าข่าวที่ทีมสนใจอยากได้ตัวคำถามที่หาคำตอบที่ถูกต้องได้ยากที่สุดก็คือเพราะอะไรนี่แหละครับไปต่อที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของราฟาเอล วารานเป็นที่แน่นอนยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวจะพลาดเกมกับอาร์เซนอล 100% และต้องตามต่ออีก step หนึ่งว่าจะนานกว่านั้นหรือไม่เคสของวารานในโชคร้ายก็ยังถือว่ามีโชคดีตรงที่พอจบเกมเจอกับอาร์เซนอลแล้วจะเป็นโปรแกรมทีมชาติมาขั้น2สัปดาห์ซึ่งน่าลุ้นว่าจะเพียงพอให้เขาฟื้นตัวกลับมาทันโปรแกรมในครึ่งหลังของเดือนกันยายนได้หรือเปล่าและเมื่อพูดถึงประเด็นที่กำลังจะมีเกมทีมชาติกลับมาลงแข่งนั้นตอนนี้มีในส่วนของทีมชาติเดนมาร์กที่ชัดเจนแล้วว่าได้เรียกตัวทั้งคริสเตียนเอริกเซนรวมถึงลาสมุสฮอยลุนติดอยู่ในรายชื่อของชุดที่จะเล่นฟีฟ่าเดย์รอบที่จะมาถึงนี้แม้ในรายของลาสมุสฮอยลุนจะค่อนข้างมีเครื่องหมายคำถามว่าจะเรียกไปทำไมในเมื่อผู้เล่นยังมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่จากปากของกุนซือทีมชาติเดนมาร์กเผยว่าผมมีโอกาสได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์เพื่อดูการซ้อมของลาสมุสซึ่งเขาอยู่ในสภาพที่พร้อมสุดๆบางทีเขาน่าจะมีโอกาสอยู่ในทีมชุดสุดสัปดาห์นี้ของยูไนเต็ดอาจมีบางจุดที่น่าสงสัยแต่เขาต้องแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมสำหรับเรานั้นมีข้อตกลงชัดเจนกับสโมสรว่าเขาต้องมีเวลาลงสนามพอสมควรเขาขาดเวลาในเกมแข่งแต่เขามีบทบาทในทีมชาติเอาไว้เราค่อยดูกันว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างก็จะเรียกได้ว่าเป็นการเรียกตัวไว้ก่อนในเบื้องต้นแล้วค่อยมาประเมินสถานการณ์กันอีกทีหลังจบเกมกับอาร์เซนอลว่าลาสมุสฮอยลุนจะมีส่วนร่วมในเกมวันนั้นตามที่สื่อคาดเดาหรือไม่ความอลวนเกี่ยวกับทีมชาติยังมีในรายของอังเดลนาน่าซึ่งอำลาทีมชาติมาแล้วเป็นเวลา8เดือนเพราะเหตุผลการมีข้อขัดแย้งกับลิโกเบซงกุนซือทีมชาติเคเมรูนทว่าล่าสุดเขาถูกเรียกตัวกลับไปสู่แคมป์ทีมชาติเพื่อลุยฟีฟ่าเดย์รอบนี้อีกครั้งซึ่งรอบนี้ถือเป็นเกมสำคัญเพราะทีมชาติเคเมรูนจะเล่นในรายการรอบคัดเลือกแอฟริกันเนชั่นคัพรอบสุดท้ายในวันที่ 12 กันยายนซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ห้ามแพ้ถ้าหวังจะเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนอกจากนั้นการตัดสินใจของโอนาน่าว่าจะรับหมายเรียกจากทีมชาติครั้งนี้หรือไม่จะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะเสียนายด่านมือหนึ่งไปในช่วงระหว่างซีซั่นด้วยเพราะปีหน้าช่วงเดือนมกราคมในวันที่ 13 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์นั้นมีรายการแข่งแอฟริกันเนชั่นคัพรอบสุดท้ายรออยู่ซึ่งมันขึ้นกับว่าพวกเขาจะผ่านเกมฟีฟ่าเดย์ที่กำลังจะมาในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้หรือไม่นั่นเองครับ